จ่ายคูปองเพียง หนึ่ง บาท แลกอาหารมังสวิรัติหนึ่งเมนู ราคานี้ซื้อได้ที่ตลาดอาหารบาทเดียว มีทั้งลาบ ส้มตำ ผัดหมี่โคราช ก๋วยเตี๋ยวน้ำ เรียกว่า ห้า บาท อิ่มได้ทั้งครอบครัว น้ำมันพืช สอง ขวดราคา แปดสิบ บาท น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม สอง ถุงราคา สามสิบ บาท และยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำหน่ายในราคาขาดทุนจำนวนมาก แนวคิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานตลาดอาริยะที่หมู่บ้านราชธานีอโศก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นมานานกว่า สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว โดยจะจัดหาอาหารและสินค้ามาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน สวนทางกับระบบทุนนิยมที่เน้นทำกำไร สอดคล้องกับแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ระบบ Boonniyom ซึ่ง ผู้นำชาวอโศกคือพ่อครูสมณโพธิลักษณ์นะคะ ท่านสอนไว้ให้ทำเรื่องตลาดการค้า Boonniyom ค่ะ มีสี่ระดับ ก็คือขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาด เท่าทุน ต่ำกว่าทุน แล้วก็แจกฟรี นี่คืออุดมการณ์ของ Boonniyom นะคะ แล้วก็สอดคล้องกับคำตรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเรานะคะ เราก็เดินตามรอยของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ทุนนิยมเขาจะพยายามแสวงหากำไรให้ได้มากที่สุดในการค้าขายใช่ไหมคะ แต่ Boonniyom เนี่ยก็มีอุดมการณ์ว่าจะทำให้ได้น้อยที่สุดเสียสละก็คือการเสียสละแบ่งปันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ฝ่ายผู้ให้อิ่มใจอิ่มบุญ ขณะที่ผู้รับก็อุ่นใจที่มีเงินเหลือในกระเป๋าสตางค์มากขึ้น เพราะงานนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก ในช่วงที่สินค้ามีราคาแพง
ขอบคุณที่ ทำให้ชาวอุบล หลายๆคนที่ได้มาจับจ่ายใช้สอยที่นี่น่ะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ จากปกติเราจะจ่ายแพงใช่ไหม ถ้าเรามาซื้อที่นี่น่ะ มันจะลดต้นทุนลงค่ะ
คืออย่างกระติกนี้ราคาปกติที่ตลาดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ที่นี่ขายเจ็ดสิบห้าบาทก็ประหยัดดีนะครับ อย่างนี้ซื้อไปแจกคนงานประมาณยี่สิบกว่าใบนี่ก็คุ้มค่าเลยครับครึ่งหนึ่งครึ่งราคาครับดีครับผู้จัดงานนี้คือได้บุญมากคือคือทาง ราชธานีอโศก Boonniyom เนี่ยครับจะขายของต่ำกว่าทุนครับก็ดีครับผม คือของมันถูกดีต่ำกว่าทุนได้บุญทั้งทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายครับผม
สำหรับปีนี้หมู่บ้านราชธานีอโศกตั้งเป้าขาดทุนที่ สิบ ล้านบาท เพื่อให้ชาวชุมชนซึ่งปกติรักษาศีลห้า ละอบายมุข และรับประทานอาหารมังสวิรัติได้มาร่วมเสียสละรับบทพ่อให้แม่ให้ ช่วยเหลือชาวบ้านและผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในจังหวัดอุบลราชธานี ตามแนวคิดที่ชาวชุมชนเรียกกันว่าบุญนิยม
ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวันที่ผ่านพัน เมื่อครบวันก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่า ถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลา ไว้ตราเดือน เมื่อใหม่ปี มีสุข สนุกสนานควรรู้กันเวลา นั้นคลาเคลื่อนวันหนึ่ง ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดือนแล้วก็เลื่อนเดือนถึงเป็นหนึ่งปี